นำกันอุ้ยหมาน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 ปาดมาเบิ่งเห็ดนำกันมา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 
ปาด ปาดทั่ว
มามาเก็บมาเก็บเร็วๆมาเก็บมาเก็บมาเก็บเห็ดปาดงามบ่ค่ะงามงาม
มันก็ออกหลายแท้ เก็บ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 
เก็บเก็บเก็บเร็วๆเก็บเห็ดปาดหมานหมานอยู่เฮียนซื่อๆกับหมานเด้อจ้า ปาดดอกงามเนี่ยงาม งามเนาะ อุ
พอดีเลย้คันแม่นมื้ออื่นนี่เอา
ยพอดี เอาเก็บเก็บเอาเก็บเอา เก็บเห็ดเด้อค่ะกำลังพอดีอันหมกก็ได้ซุปก็ได้เด้อจ้าเนี่ย เห็ดขอนนะคะเนี่ยค่ะปลอดสารพิษนะคะเก็บที่บ้านเราเองเลย เนี่ยค่ะ โอ้ยล่ะล่ะมึงเนี่ยล่ะคุณน่ะว้า
เกิดฮอดในไห
เห็ดออกจากไหไหออกลูกนะจ้า ไหออกลูกเป็นเห็ดใครเห็นมาจ้า โอ้ยงามเถอะวะ งามงามงามเฮ้ยงามค่ะ
เก็บเอาเก็บเอา
เก็บเอาเก็บเอาเก็บเอา เก็บเอาเก็บเอาคุณน่ะเว้ยมันอะไรเยอะ อันไหนที่มันบ่นี่ก็เอาไปซุปดอกใดที่มันแก่แล้วก็อันพอดีซุปเด้อค่ะอันอ่อนๆเฮาก็ไปหมกไปแกงก็ได้เด้อจ้าแกงใส่หน่อไม้ ค่ะอ่อนซ้อนเนาะ
เก็บ
โอ้ยออกตลอด ได้กินย้อนอยู่เด้อจ้า
ซุปอิ่มพุ่นตัวนี้
ซุปเอ้ยหมดครอบครัว
แกงพร้อม
แกงได้พร้อม อ่อนซ้อนอ่อนซ้อน จ้าคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่แล้วเด้อจ้าหมานละค่ะขอบคุณที่รับชมค่ะ